สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำโต๊ะนะครับ โต๊ะงานเหล็กงานเชื่อมนะครับ พี่น้องเราหลายคนอยากได้นะครับ อยากได้แต่ว่า พอคิดจะสร้างแล้วก็ต้นทุนมันสูงนะครับ ต้นทุนมันสูง ผมทำยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้น ผมใช้โต๊ะโต๊ะขาเหล็กเก่านะฮะที่บ้าน หรือไปหาตาม ร้านขายเศษเหล็กก็ได้นะครับ นะฮะ ผมว่าราคาไม่แพงโครงนึงก็ร้อยสองร้อยหรือสามร้อยนะครับ เสร็จแล้วยังไงต่ออันนี้มาดูซิมันแข็งแรงไหม นะลองโยกดู ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ผมก็ไป ซื้อนะครับโครงข้าวเหล็กนะครับ โครงข้าวเหล็ก แต่แนะนำเป็นของเอ ของ เอส ซี จี นะครับของ เอส ซี จี เพราะว่า ค่อนข้างจะมีความเที่ยงตรงนะครับ ความ precision สูงพอสมควรนะครับ เพราะทำโครงหลังคาเหล็กมันจะมันจะเยื้องกันไม่ได้เลยเวลาวางมันต้องระนาบใช่ไหมฮะ แล้วเราจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ น็อตนะครับน็อตยึดโครงเหล็ก นะครับง่ายๆ ตัดให้ได้ระยะนะครับ ตัดให้ได้ระยะ นะฮะ ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ยิงน็อตลงไปเลยนะครับยิงน็อตลงไปเลย ก็เรียงไปตามนี้ข้อดีของแบบนี้ก็คือว่าเวลาเราเชื่อมเหล็กนะครับเวลาเราเชื่อมเหล็ก มันจะขี้เหล็กจะไม่ตกใส่เท้าเรามันจะค้างอยู่บริเวณนี้นะครับขี้เหล็ก เดี๋ยวผมจะลอง เชื่อมให้ดูนะฮะ นะครับลองเชื่อมดู ตรงตรงโค้งนี้เราหนีบกาวไปได้เลยนะครับ หนีบกาวไปได้เลย ลองเชื่อมเลย ไงครับ เหมือนกับโต๊ะของฝรั่งราคาแพงไหมครับ ไม่เลวนะครับ ผมว่านะครับ เอาเลย เพราะฉะนั้นโครงเป็นกาวได้ทั้งตัวเลยมันเหล็กนะครับ มันเป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับคราวนี้ยังมี ยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งครับคือว่าเวลาทำงานเนี่ยเราอยากได้โต๊ะระดับเนาะแต่ว่าทำไงล่ะ มันราคาแพงเนาะโต๊ะหินแกรนิตตัวหนึ่งหลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นบาท เราแบบบ้านๆนะครับมันเป็นบ้านๆทำไงดี มาดูนะครับ ผมใช้วิธีนี้ คือก็ไม่ถึงขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราเอาแก้ปัญหาเราทำงานได้นะครับ งาน diy นะครับ นี่ครับ ใช้กระเบื้องไปเลยครับ กระเบื้องหรือหินแกรนิตก็ได้ครับที่เป็นแผ่นนะฮะ เพราะพวกนี้ค่อนข้างจะเรียบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไฮเกรดตั้งเลยนะครับเนี่ยเนี่ยฮะ ตั้งไฮเกรดได้ ใช้งานได้ใกล้เคียงนะครับ เป็นแบบประหยัดที่สุดแล้วฮะ โต๊ะทำงานแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองทำตามดูนะครับ สร้างง่ายนะครับ สร้างง่าย อยากให้สวยงามก็ แค่ซื้อสีกระป๋องสเปรย์มาพ่นนะครับ ซื้อมาพ่น เป็นไงครับ เหมือนของซื้อไหมฮะ เรียบร้อย สวยงามนะครับ ลองดูครับพี่น้องทำตามดูนะครับ ประหยัดมากนะครับ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ